เอาไง เล่นด่าน
ใช่เอาเลย
เล่นไปรับก่อนนะไปรับก่อนนะ
รับเพื่อนมาเลย
ได้แล้วอะไรแล้วเพิ่มก็ได้ แหม เดี๋ยวเราก็ดื่มมาก่อนนะทุกคน ก็สวัสดีทุกคนนะขอต้อนรับสู่เกมที่ชื่อว่า R.E.P.O ไม่รู้ว่ามันมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างก็มาเล่นกัน ส่วนวันนี้ stream จะหลุดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันทุกคน จากที่มันหลุดมาแล้ววันมารอบแล้ววันแล้ว ต้องมาดูกันว่าจะหลุดไหมวันนี้
แต่คราวที่แล้วไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
หาไม่
ตาดำมาแล้วเอ้ยลงแล้วลงแล้ว
มาหรือเปล่า
ส่งมา
มาแล้วมาแล้ว
เหลืออะไรอีกป่ะ ครบหมดแล้วนะ test test ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเอ้ย
มาเหมียว
โหลด test โหลด
พี่ตึงพี่น้ำส้ม
เจ็ดยา
ขาดอะไรวะไม่มี แล้วน่าจะพอแล้วล่ะ3 2 1ไป
แล้วก็ขอบคุณสลับเอบีของเดือนนี้กันนะทุกคนขอบคุณมากเลย
อุ้ย 200
เยี่ยมคนที่สอนเลย
เดี๋ยวแชร์ โชว์รูปเอบีให้ดู ขอบคุณสำหรับเอบีของเดือนนี้สวยภาพสวยมาก
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
แบบเดียวกับอีข้าวอะ
ระเบิดอะ
บุก
ไอ้ที่มันเปลี่ยนเสียงได้
เฮ้ย
เก่งคนไปลบปะเนี่ย
ไป let's go เอาปืนขึ้นมาปืนฉันอยู่ไหน
ขอปืนพกได้ไหม อุ้ย
ชาร์จ
ขอโทษครับ
เอาชาร์จ
ห้องนี้มันไม่มีอะไรเลยไม่ได้เอา
ไปเถอะ
อุ้ยทำไมกระตุกจังอ่ะหรือว่าเป็นที่ของหนูวะ
เออเป็นที่พี่ปะวะไอ้เชี่ยคราวที่แล้วไม่เป็น
ทุกคนกระตุกไหมหรือว่าหนูเป็นกระตุกคนเดียว
พี่ขอเช็คก่อน
เราก็ไม่ตกนะคนเล่น ปกตินะ
พี่พูดดีพี่พูดดี
มึงกระตุกเล็กน้อย ตอนเริ่มเกม อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
อืม
ไม่เซ็งเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาติด ของยายโอ้ย
อุ้ยอุ้ยจะตกไหมน่ะ
เดี๋ยวจี้ช่วยนะ
ได้เลยคุณจี้ช่วยหน่อย อุ้ย <laughs> คุณจี้ มีกันแตกไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะจี้ไม่มีกันแตกเดี๋ยวนะ
ใครมีสเต็งมากกว่าหนึ่งบ้างอ่ะ คนมีสเต็งเยอะ
จี้ไม่มีสติงอ่ะ มีตัวมาเหรอ
ๆอะไร
ไม่รู้เห็นมีคนวิ่งไปหรอ
ตัวปรับใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
ตายซะ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าทำร้ายกันเองดิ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 
ไปทางไหนถอยหลังไป
เออ
พี่อันใหญ่
ยังไม่ตาย
พี่โอระวังตก
ถอยหลังไป
ตาย
ตัวตัวเฮ้ยสวยสวยสวย
อย่ามาหือกับฉัน อย่ามาหือกับพญานาค เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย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 อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่าโดนผม
เรียบร้อย แม่นละแม่นละแม่นละแม่น
เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยแม่นแม่นสวยสวยเฮ้ย
พี่ไอ
อุ้ยเดี๋ยว
พี่นายช่วยด้วย
เออ
เราไม่มีโดรนเหรอ
54,000แล้วพี่น้ำหนักพี่
ควบคุมไม่ได้ขอโทษพี่ขอโทษพี่
จบแล้ว
จ๊ะ
พี่มายืนข้างหน้าทำไมพี่
เจ็บละ
ทางก็แคบเนาะ
เนาะ
คุณระวัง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  รับนี่ไปหน่อยรับนี่หน่อยรับนี่หน่อย ได้ไหมไปนะ
ได้
โอเค
ไป
เอ้ามีซัมวันตาย
ใช่ จบ เอาคุณรับนะ
พี่นิโอเอ้ยพี่นิโอเนาะ
<laughs> เปิดมาก็ตัวแตกหนึ่งแล้วอ่ะ อะไรคนวิ่งหนีอะไร จี้จ้ะ เข้ามาอยู่ข้างหลัง เดินหน้าต่อไป โอ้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 
อ๋อ ทำไมแตกอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมแตกอ่ะ
ทำไมกีตาร์มันพับได้ อ้าว เอ้า ก็ เอ้า เกิดอะไรขึ้นนี่ สักครู่นะคนแต่เราเพื่อเราเชิญเราเพื่อเราชวนมาแป๊บหนึ่งเราเขาชวน คือทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้อยู่ๆก็ เกิดสิ่งที่เรียกว่าการวาร์ปเกิด นี่ไหนๆทุกคนก็มานี่ขอโชว์รูปเอฟเอหน่อยนี่อันนี้มีคนวาดให้เห็นไหมน่ารักไหม แบบกลายเป็นพญานาคแบบโหแบบมือมัดเข้มมากเลยอะชอบชอบชอบ สวยมากเลย รูปปีจำเดือน นี่ มาโชว์ <laughs> แล้วอะไรเขาจะเชิญแล้วมา มันอยู่ไหน <laughs> เล่นสามอยู่ไหนลืม
ติมันไม่ใช่เป็นนี่
เออปกติไม่เป็นเว้ย
มาแล้วคนกลับมาแล้ว
วันนี้มันเป็น ก็เลยงงไงว่ามันเป็นเพราะอะไร
ลืมคุณ
แต่ว่าปิดไลฟ์ไปแล้ว น่าจะเกี่ยวกับเปิดไลฟ์นั่นแหละ
เน็ตบูดอะพี่
เน็ตบูด
เออไอ้ยี่เน็ตวันนี้บูดเฉยเลย
ไม่เลยคุณมาดูมาอยู่
แต่
ลืมจ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า
ไล่เราไง
เล่นเล่นเน็ตไม่ได้
ไม่
<laughs>
ถ้าลืมจ่ายค่าเน็ตนั้นเล่นเน็ตไม่ได้
จ่ายค่าเน็ตเหรอ
บิดค่าเน็ตเปล่า
ไม่ปิดไม่ปิดปิดไม่ปิดตัดเน็ตไปแล้ว
อืม
ครบหมดแล้วใช่ไหม
ใช่เขาไปแล้วคุณ
โอเค
ยังครับยัง
อ๋อ
ต้องขาใคร
อันนี้มาแล้ว
อ่ะลองอีกรอบหนึ่งอันนี้ปิดไลฟ์ไปแล้ว
โอเค
อัดเอา
ลืมไปเลยคุณว่าเราต้องมีเล่นเรือสามด้วยนะไม่ใครดวงไงลืม
กินข้าวอะไรดีอ่ะ แนะนำหน่อย กินข้าวอะไรดี
ก็จริงเรื่องสามเราจะมาไลฟ์ตั้งแต่วันอังคารแต่ว่าเน็ตมีปัญหาคุณ
กะเพราปลาวาน
นี่ก็เลยมาลองไลฟ์ดูก่อนว่า
เออ
มันได้ไหม
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย อุ้ยกระตุกอีกแล้วอ่ะไม่หายเลย
ไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ว่าเป็นที่ของหนูแน่เลยอ่ะ ดูดิดูดิดู
อุ้ยเ
เหมือนรวม
ดิดู นี่แหละนี่แหละนี่แหละกระตุกนะเห็นไหมไม่ใช่ของหนูหรือเปล่าวะ
กระตุกกระปิง
เก็บอยู่ไหนวะ
ยากแม่นอย่างละนี่ ห่วย
เองอ่ะ
ไม่รู้
ครั้งที่แล้วไม่เห็นไปลุย
ไม่ไป
ตูดไก่ไม่เอาอ่ะ
นี่อยู่ด่านที่14กันใช่ไหมด่านที่14
ใช่
ไปเชิงเทียน เชิงเทียนที่ไม่ใช่เชิงชั้น
คืออะไรวะน่ะ
คุณมาช่วยเรายกนี่หน่อยสิเชิงเทียน
ไปจ้า
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยมีคนตาย
เอา
ฮะ
ต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยใครกระโดดลงไปนี่
เขาคิดสั้นอย่างเงี้ยนะคุณ
เออมีคนคิดสั้นเว้ย <laughs> เฮ้ยเอาไปอยู่ชั้นบนแล้วมั้งมัน อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อเยอะ
อยู่ดีสิลูก นี่
วิ่งไป วิ่งไป วิ่งแบบที่
ทุกคนเป็นยังไงบ้าง โอ้
ดีดีขึ้นไหมน้ำส้ม
โอ้ย
ขอโทษค่ะอะไรนะพี่
เหมือนจะดีเหมือนจะดีขึ้นนะ
ก็ดีนะดีดีดีแล้วดีละ
มีไม้กระทามันโต๊ะแต่หยิบได้
ดีดีดี ชั้นบนมีอะไรอีกบ้าจ๊ะ
ดูทุกคน ยังไม่เคยเจอผีนะถ้าใครเจอผีก็ เรียกเพลงหน้าคนนี้ได้เลย เพลงหน้าคนนี้จะไปจัดการผีตนนั้นให้อย่างรวดเร็วทันใจ ตัดนะ โอ้โห อย่า
มีคนตายจริงเว้ย
เอา
ดอกน็อกสองเลยอะ อะไรนะ
สมุด
โดนสมุดกัด
อ๋อเขาน่าจะเผลอปลดล็อกสมุดนี่ไง
ไป เข้าหัวสีขาวล่ะ
ตั้งใจเรียนนะเด้
หัวสีขาวมีไหนอะ
ใครเขียวนะ เอาตาดำ
เอ้าหัวสีขาวหาย
ดูหน้าไอชาดิ
นะครับทุกคนค่อยๆเดินไป สวัสดีจ้ามีใครอยู่ไหมสวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ยังไม่เคยเจอผีเนาะผียังไม่ออกมา
ยังไม่เห็นนะแต่ว่ามีคนตายเออ
เอานี่ไง
เออ
เอาไม่เอานี่ไง ตอนเราพากลับบ้าน
ประตูหลุด
ไม่มีของ
ของหายากจัง
นั่นสิ
มีเช็คแล้วเหรอเออไม่มีจริงด้วย
อันนี้ เป็นตู้เป็นทางขายอันใหม่ ทางขายอันใหม่ น่าจะบันเทิงแน่
ก็ยังอยู่เหรอจ๊ะ
อ้าวระดับนี้เขาเรียกพัฒนาน่ะ ครั้งที่แล้วผมออมมือให้ทุกคนเพื่อให้ทุกคนเฉิดฉาย
เธอ งั้นหรือ
ใช่แล้ว
มีคนกรี๊ด
มี
มีไอตัวอ่ะตัว
อุ้ย
ตัว
อุ้ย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 คุณจะมาโง่ๆแบบนี้ได้นะ
มีตัวมาพี่นิโอ
ไหน
ข้างหน้าพี่นิโอ
ไอตัวระเบิดไอตัวระเบิดไอตัวระเบิดไอตัวพ่นระเบิด
มี ได้ยินเสียงไอ้ลุงด้วยอ่ะ
ไอตัวพ่นระเบิดมา
โอ้เสีย
มีหมาด้วยโอ้ my god
รถกำลังเดินทาง รถมาแล้วจ้า
หัวตอนนี้
เอ้ยอย่าล่วง
โอ้ย
หัวตอนนี้เราได้ครบหรือยังส้ม
โอ้ยหมาหมา หมา
จับมันจับมันจับมันโอเค
คุณเอาหมาเนี่ยหมาไม่เอาหมาไม่
อุ๊ยอะไรอ่ะอะไรแตกอ่ะ
เหมือนจะมีไอ้ลุงด้วยเออ
มันตายแล้วเหรอหรือว่ายังไม่ตาย
มีไอ้ลุงด้วยนะ
ตอนนี้เราขาดหัวใครไหมขาดหัวขาวอยู่เหรอ
ไม่มีหัวในบ้านนั่นสองหัวละ
น้องหมา
เออ
อ๋อ
น้องหมาไปนะ
เรามีกันกี่คนนะคะเรามีกัน7 คนหรือเปล่า
ใช่ใช่ไหมคนเจอมีกี่คนเนาะ
อุ้ยมีของใหญ่อ่ะ
มีของใหญ่ข้างบน ขอโดนได้ไหม
อุ้ย
โอ้ thank you thank you
เจ็บปะนั่น
คุณตุย
เจ็บซีนัน
ไม่มีอ่ะ
เลือด
อีกนิดเดียว
ไม่มีโดนโดนไม่ได้อยู่กับจี
มีของ อ๋อไม่มีอ่ะ
โดนอยู่กับเรา
นี่ไงนี่ไง
น้ำส้มขอโดน
จ๋า
นี่ไง
หน่อย
น้องหมาไปนะน้องหมาไปไหน
ถึงไหม
ไม่ถึง
ที่อยู่ในขบวนการโป๊กเกอร์
มาเปิด
ระวังนะทุกคน ไปยังบ้างพวกคุณมีใครตายไหม อืม ไม่น่าจัดที่ดี แต่ว่ามันพูดได้ก็ดีไงนะขยับไปเยื่อนได้ ตรงนี้เหมือนไม่มีของ
โอ้ยกูจะตายเอา
เยอะเยี่ยมมาแหละเดี๋ยวเรา
กูจะตายเอาเนี่ย
กูว่าตาย
เออ เออ
พี่เนวช่วยหน่อย
ได้ ฮึบ
อ๋ออีตัวนี้
ไปมา
สอง
ข้างล่าง
รับ
เฮ้ยจับ
จัด
ไปเลยไปเลย
แล้ว
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอีนมอีนมมานมมา
มันมีข้างหลังพี่เนวข้างหลังพี่เนวข้างหลังพี่เนว
นมมานมมา
ถึงไปเดี๋ยวมือกู
อ๋อไปละ
ไหนโดนพี่
ไปแล้วนมไปแล้ว
ข้างล่างมือสอยหน่อย
แขนไม่ถึงพี่
ว้า
เรียบร้อยพี่โอ้โห
กูว่าตายกูว่าตาย
ไป
ลื่น
นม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 
มันมี
นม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 
อ่ะ
เฉาะของอยู่
มีอีก
เฮ้ย
อีห่านี่
อันนึงตอนนี้
ชาอีกรอบวันนี้เพื่อน
ไหน มาอีกแล้ว
อุ้ยนมนม
ยา นี่แน่
ตรงไหนวะพี่
เรียบร้อยจัดการมาละ
แขนสั้นพี่
แขนกูก็ไม่ต่างกับมึงเท่าไหร่อะ
เอาคุณเอาของไปขายกันเพื่อนเขาจะได้เกิด
นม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 
นี่แน่ เกี่ยวกับฉันนะพวกนม
ผมไปขอให้
เอาของไปขายกันเถอะ
ก็ต้อง ใช่เห็นด้วย
ไหน
เห็นด้วย
เพื่อนจะได้เกิดมาเอ้า
ไป เล่นเรื่องของไปขาย
พี่น้ำส้มอยู่ไหน
ขายเลยไหมจ๊ะ
ขอโดนหน่อยพี่
เอาอีกชิ้นหนึ่งไหมมันมีของใหญ่อีกชิ้นหนึ่งจะ
ได้
ครับ
ได้จบจบตรงนี้
ได้ ได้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 
ได้ตรงไหนของใหญ่
ไปจับไปจับ
มันอยู่ มันอยู่ห้องเดิม
เฮ้ยยกขึ้นนะโอ้ยหนัก
เอ อ อยู่ห้องเดิมเลย เอ๊ะเหมือนใครโดนอะไรปะ
อืม ไม่รู้สิคุณ
เจอไอ้เขียวไหม นี่ไงไอ้เขียว
มีใครตายไหม
ทุกคน
ขอโดนหน่อยครับ
อีกชิ้นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดข้างหลัง ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่ขอโทษนั่นมัน Narin
อะไรคุณ โอ้โหมองเราเป็นระเบิดยิงทิ้งที่นี้ไม่หนอ
ของทำไมมันเยอะจังนี้
ใจร้ายเหลือเกิน
เห็นม่วงๆนึกว่าไอตัวไอ้นี่ไงโอ้ยหนักว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณ
เฮียเฮียเฮีย
เอ้า
โอ้ยนี่ระเบิดจริง
จิตใจกูจะวายสัตว์พ่อมึงเอาเพื่อนตาย
อุ้ยสงสาร
ข้างล่างข้างล่างคนหนึ่ง
โอเคปล่อยเลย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 
จับหน่อย
ปะชุบพอดีเลยชุบพอดีเลยปะของครบ
เอาโชคดีกูจะลงไงดีเนี่ย
ผมตาย
มันมีอีกตัวมันมีอีกตัว
พี่มีสองตัวพี่
เฮ้ยข้างหลัง อุ้ยเยอะเยอะ
วิ่งวิ่งเร็วคุณ
มันกระตุกว่ะ
ไม้เป็นบอล ไหมไอตัวไหนทำอะไรเพื่อนเราว้า
กูตาย
มึงจะเอาไหมฮะ
ไปแล้วไปแล้วไป
มึงเก่าเหรอ กูนักเลงเก่านะ บอกเลย ตัวร้าย ตัวร้ายรีโป้อะตัวเฮ้ยใครยิงอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวพี่ข้างหลังพี่เดียวข้างหลัง
เอาเราไปด้วย
ยิงอ๋ออุ้ย
เอาเราไปด้วยอยู่ไหน
บอกแล้วอย่าใจถึงมือกูมือน้องกูมึงก็ไม่รอด
เอาเราไปด้วยคุณ
ปืนน้อยหนูอยู่ที่ใครวะ เอาปืนใหญ่ไปเก็บ
<laughs> ไม่รอดแน่
ไปน้อยรุ่น
ไปนัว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 
ยัง อ่ะเขาเรียกอะไรมีใครขีดอีกไหมครับ
อ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะพี่นีโอไปด่วนลูกอันนี้จะหมดแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย ทางไหนวะเนี่ยโอ้ยเคเค
วิ่งด่วน
โอ้ความช้า วิ่งหน่อยกู
<laughs>
เร็ว
อืมไม่เดี๋ยว
เร็ว
เฮ้ยเอาไอ้นั่นออกไปเลยก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
เอ้ยจับไปก่อนจะถึงแล้ว
โอ้ยลูกกากบาท
เข้าเลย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 
เยอะมากเลย
ระวังรถแตกนะ
เอ้ย ยัดได้เปล่าน่าจะไม่รอดว่ะ
กินรถแตกนะรถแตกนะ
ถอยถอย
หลาย
ทิพหายรถแตก
ก็ต้องถืออ่ะ
หลายดัด
มันลากไม่ไหวอ่ะเมื่อกี้อะ
เอาหัวอีกอ่ะ
เออ
เอากันแตกไปชาร์จแบตก่อนก็ได้เดี๋ยวไปหาห้อง
ไม่งั้นก็ต้องถือเป็น ทีละช็อตอ่ะ
เอากันแตกไปชาร์จแบตแล้วเอาใส่แอดนันถุงตัง
เนี่ยปืน
ได้อยู่เราค่อยหางเล่กันไปค่อยๆไป
รถแตกไปแล้ว
เรายังไม่ถือว่าตันขนาดนั้นเรามาเยอะ
ยกนี้ไป
ให้
ไม่ได้เราแรงไม่พออุ้ย
โอ๊ยเอาแล้วไอโดนมีไหนอ่ะ โดนอยู่ที่พี่นีโอไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาเดี๋ยวดิ
พี่เอาไปชาร์จแบต
อ่า
แล้วเอามาใส่ถุงตัง ถ้าเขาเหม่อเอาไว้ที่ด่านก่อนก็ได้ อ๋อมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ เอาไปใส่ถุงตัง เอาถุงตังวางตรงนี้ก่อนนะพี่นีโอเดี๋ยว
ไปอะ
น้ำส้ม
ไปเปิดห้อง
น้ำส้มเอาไปเลยไอโดนเนี่ยรับผิดชอบเลยโอเค
เอาถุงตังวางตรงนี้นะทุกคนอย่าเพิ่งกลับไปนะไปหาห้องก่อนแล้วก็เอาถุงตังไปไว้
ไปไปไป
ได้ครับได้ครับได้ครับรุ่นพี่
ตอนนี้ รถบึ้มไปแล้ว นี่ต้องแบบระวัง อีกกับคุณพี่นี่เอาเลือดไป หันหลังมาเอาเลือดไป
อย่าอะไรมันสนั่นวะ
ได้ครับได้ได้ได้
เฮ้ยผีผีผี
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้เอาปืนใหญ่ยิงได้ไหม
เอาหัวมัน
อ๋อแล้วเนาะ เออเอาหาย
แต่ก็หาย หาย เอ้ยตายแล้วนี่คนเดนัส ฉันฆ่ามันได้
โอ้โหข้างล่างมีแต่ของบิ๊บเบิ้ม
คุณเจอห้องยัง คุณอยู่ไหน
เออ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 
คุณ เจอห้องยังอ่ะ
เนาะเอาถุงมาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
ได้
หนูจำทาง
เฮ้ยกูมีแรงกระโดดปะเนี่ย
เอ้ยลูกแก้วอ่ะ ลูกแก้วเอาไปจับไปไว้ไกลๆเลยได้ไหมห้องแบบห้องไกลๆอ่ะ
ได้ได้
ถ้าพี่เอาวางไม่ถ้าไม่ถ้าพี่เอาวางห้องนี้ได้พี่เอาวาง อ่ะ
ได้ได้
พี่จ๋าพี่จ๋าเอาตรงนี้ไปก่อน
มา โอเค
อ่ะไปเอาไปวางแล้วเอาโดนมาให้หนูนะ
ได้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 
โอเคครับ
อ๋อยุงกัดนิ้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคน้องได้แล้วอ่ะ
นะครับ นี่ครับเอาถุงตังอ่ะ กดจำทางไม่ได้เว้ย
อุ้ยไม่ค่ะไม่เท้า อุ้ย ตึกมันมือมันจะตกเลย แสดงหมดแล้วอะ ไปเลยอยู่ทางนู้นอ่ะตามไป ยุง สงสัยเราต้องซื้อยากันยุงมาแล้วคุณไม่งั้นเราโดนแบบเป็นป่วยไม่ต้องออก แล้วทำไมทางมันดูแบบว่าลึกลับซับซ้อนจังเลย ขอทางหน่อยจ้าขอทางหน่อย
ระวังนะระวังนะ
ข้างบนนี้มีอะไรไหม
ชาทำไร
อุ้ย
เฮ้ยน้อง
ไม่
พี่เห็นนะ
โดนต้นไม้เหรอ
แล้วแต่พี่อ่ะพี่เชื่ออะไรก็แล้วแต่พี่อ่ะไอ้เหี้ยพอเราผมบริษัทดึงออก
เออ
พี่เห็น
มาให้อ่ะ
พี่เห็นนะเว้ยชา
เออเอาเหอะเว้ยคนเราอ่ะแต่ที่คุณหนึ่งจะเชื่อเหอะไม่เชื่อผมก็แล้วแต่คนเราอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คนเราอุตส่าห์เอาจะดึงออกมาให้อ่ะไอ้เหี้ย
ชาน้อง
คนเรามันทำอะไรวะ
แม่งชีวิตมันเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยคนเรามันเชื่อได้เลย
คิดมันเศร้าเหรออย่าเพิ่งตายเอาเลยพี่ก่อนถ้าจะตายอ่ะ
อันนี้
ได้อย่าอ่านนะ เอาไปหมดเลย
เฮ้ยจริงปะ
ไปหยิบ
หมดละ
หมดจริงเปล่าขอดูหน่อย
เหลืออีก5เนี่ยพี่
อ๋อโอเคหมดจริง
เอาลากคาถาไปได้อยู่ เพราะเขาอยู่ไม่ไกล
ได้หนูเอาไปให้
ไม่มีแรงยก
เกือบไปเลย
เฮ้ยกูมาถูกทางไหมนี่
ถูกแล้ว ค่อยๆเดินไปคุณ
เพื่อนหนูหันหัวหาเพื่อนเต็มหมอ
เออพี่เนียว
ว่า
ถ้ามีคนอยู่ในถังแล้วก็เราตีเราเอาไม้ตีมันจะกระเด้งปะ
ต้องลอง
จะเด้งนะ
เราต้องลองคุณตั้งถังนี้
ลองใส่ถังหน่อย
ไหนครับ
โอ้ย
พี่เข้าไปไหน ไหนพี่ลองเข้าไปไหนพี่
เอาสายไปดิ พูดใส่ดิ
Narin
นี่เนียวตั้งไหนตั้งจริง
น้ำสีอะไรน้ำสีอะไร Narin
ไป
น้ำสีอะไร
สีเขียว
พูดดีๆก่อนพูดเพราะๆพี่อะพี่หล่อไหมพี่หล่อไหม Narin พี่คนดีไหม
น่าเกลียด
น่าเกลียดน้ำสี น้ำสีอะไร Narin พูดดีๆพูดดี
ๆไม่เราไปเพียนหน้าว่าชมนายแล้วนะ ไปที่เลยดิ
สรุปมันเขียวไหมสรุปมันน้ำสีอะไร
สีเขียว
เขียวโอเคโอเค
ขายเลยไหมอ่ะ ขายเลยไหมเพราะแถวนี้หมดแล้ว
มีใครตายไหม
ขาย
ไม่มีใครตายใช่ไหมพี่
อย่านะ
ช่วยลาก
ใจเย็นล้อเล่นล้อเล่น Narin หยอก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 
อย่านะ
พี่เดียวไม่มีใครตายใช่ไหม
เจ้ากล้ามาข่มขู่เทพกันแล้ว
มีคนไหมเรามากี่คนนะพี่เรามา6ใช่ไหม
ประมาณ766วะ 7 7 7 8
มา7เหรอ 2 3
ครบไหมอ่ะพี่เดียวดูได้ไหม
มีคนนึงไปไหนพี่ดำไปไหนพี่ดำอ่ะ
พี่ดำเพิ่งสวนกับจี้ไปเมื่อกี้
งั้นก็ครบใช่ไหมงั้นขายเลยนะ
ดูไม่ได้วะมีกี่คนเนี่ยตอนนั้นมันไม่มีนะ Narin โอเคป่ะ Narin เมื่อกี้เหมือนแบบว่าเหมือนจะหน้ามืดอะไรเงี้ย แบบเช็คไงเช็ค
เดี๋ยวนะอะไร
พ้น
ก็แค่ผมไม่เกี่ยว
อย่าเผลอละกัน
ผมจะไม่ยกของแพงละไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นคนว่าเดี๋ยวเป็นคนบ้วยผมเต้าอ่ะผมทำอะไรผิดวะ
อย่าเผลอแล้วกันนะคุณ
ผมอุตส่าห์
ไม่มี การเล่นเล่นตั้งใจเรารักกันเรารักใครกันแล้ว หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เลยนะ เป็นรู้เลยฉันก็รักไงฉันก็อยากหลอกหยอกหยอกเล่นมั่ง
ตัวประกอบอย่างพี่
เดี๋ยวเราก็ได้เป็นตัวหลัก
ตั้งใจเล่นกันเขาตั้งใจเล่นกันจัดแล้ว
ทำอะไรน่ะ
อุ้ย
เอาลูกตา มาวางครับ คุณทำนี้ตกใจแย่นะ
เปิดนะ
ดำๆเลยมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
เปิดห้องนี้ได้ไหมหรือว่าเราก่อน
เอาเลยก็ได้ครับ
ได้
เอาห้องนี้ไหม
เปิดละ เอาขึ้นมาคุณค่อยๆดันมา
เสร็จแล้วน้องนั้นนี่กำลังกี100%เลยได้เรา
ที่ซ้ายซ้าย
ใช่ใช่
มันมีของใหญ่อีกไหม